ป้าป้าป้ารู้ไหมที่ป้ากี่ไร่ ป้าไม่รู้เลยลูกว่ากี่ไร่ ป้าแล้วป้ารู้ไหมของป้าเนี่ยมันเป็นโฉนดคุดแดงคุดเขียวหรือโฉนดอะไรกันแน่ ป้าก็ไม่รู้เลยลูก เอ้าแล้วป้ารู้ไหมว่าป้าที่ของป้าเนี่ยสุดท้ายท้ายเขตมันอยู่ตรงไหนติดกับใครป้ารู้ไหมป้าก็ไม่รู้เลยลูก ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมบอยเศรษฐีนาคราชมีเรื่องมาคุยนะครับ เชื่อไหมว่าสาเหตุส่วนใหญ่ที่เจ้าของที่ที่เจ้าของที่นะขายที่ไม่ค่อยได้สักทีขายยากขายเย็น ขายก็ไม่ได้ราคา ขายก็โดนโกง ขายก็โดนหลอก ไม่โดนนายหน้าโกง ก็โดนคนซื้อหลอกอ่าเหตุผลมันเป็นง่าย ๆ คือไม่รู้จักที่ตัวเอง อ่า คำว่าไม่รู้จักที่ตัวเองไม่ได้หมายความว่าไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนชี้ไม่ถูกอะไรอย่างนั้นไม่ใช่นะ อย่างนั้นส่วนใหญ่เขาจะรู้ ไม่ใช่ว่าที่จะไม่รู้ส่วนใหญ่ก็คือไม่เคยมาที่ตัวเองเอออย่างนั้นนะไม่รู้หรอกที่ตัวเองอยู่ตรงไหนขับรถไปยังไม่ถูกเลย แต่ความหมายที่ผมบอยเศรษฐีนาคราชกำลังจะพูดถึงหมายความว่าไม่รู้อะไรเลยแม้กระทั่งตัวเองมันเป็นยังไงบ้าง ไม่รู้ข้อมูล ไม่รู้ข้อมูลที่ตัวเองสำคัญนะครับสำคัญมากๆ ถึงขายกันไม่ค่อยได้ส่วนใหญ่ก็หนึ่งในเหตุผลคือตรงนี้ เจ้าของที่ส่วนใหญ่นะทุกคนแหละจะต้องรู้หนึ่งเลยพื้นฐานเลยมันมันอยู่ตรงไหนอะไปสามารถชี้จุดได้ เมื่อรู้จุดแล้วเนี่ยต้องรู้ขอบเขต อ่ารู้ขอบเขตว่าเนี่ยข้างหน้าเนี่ยมันอยู่ตรงไหน ชี้หลักเขตได้บ้าง ถึงแม้มันอยู่ใต้ดินก็ต้องพอสันนิษฐานได้บ้าง บางคนรับมาจากพ่อแม่ปู่ย่าตายายก็ต้องรู้ ถ้าไม่รู้แล้วไปขายคนอื่นเนี่ยเอาง่ายๆใครก็ถามอะไรตอบไม่ได้เขาก็ไม่เชื่อใจแล้วเขาก็ไม่อยากซื้อนะเอาง่ายๆก่อนนะ ต้องรู้เลยว่าโฉนดอะไรคุดแดงคุดเขียวคุดดำคุดม่วงอะไรก็ต้องรู้นะแล้วตั้งอยู่ตรงไหนอำเภออะไรนะตำบลอะไรหมู่อะไรนี่ต้องรู้พื้นฐานขอบเขตข้างหน้าอยู่ตรงไหนไอ้กี่เมตรอ่ะไม่ต้องรู้หรอกเพราะว่าบางทีเนี่ยคนเฒ่าคนแก่หรือเขาคนที่ไม่ได้ ด้านมีความรู้ด้านกี่เมตรกี่วาอะไรไม่เป็นไรเอาคร่าวๆก่อนนะเนี่ยเท่าไหร่นะอยู่อยู่ขอบเขตอยู่ตรงไหนลึกไปเนี่ยขอบเขตด้านหลังมันอยู่ตรงไหนมีหลักมีหมุดไหมคร่าวๆอ่าติดกับที่ใครบ้างฝั่งซ้ายติดกับใครฝั่งขวาติดกับใครอ่า พื้นฐานเราจะเป็นต้องรู้แต่บางทีลึกๆไปเราไม่ต้องรู้ก็ได้เอ๊ะข้างๆเขาขายอะไรอย่างเงี้ยขายเท่าไหร่ยังไม่ต้องไปรู้เขาก่อนเอาของเราก่อนให้รู้ให้ให้แม่นให้ปึกนะเอ่อซื้อมากี่ปีน้ำเคยท่วมไหมอ่าแล้วก็หน้าแล้งเป็นยังไงเอาน้ำมาจากไหนแล้วน้ำในคลองป้าเนี่ยน้ำมันมาจากไหนตรงเนี้ยอ่าเนี่ยต้องรู้ไอ้เขาเช่าป้าอ่านาป้าเนี่ยเขาเช่า จ่ายยังไงพวกนี้ต้องรู้เชื่อไหมส่วนหนึ่งบางครั้งเนี่ยผมไปทำการรีวิวให้กับเจ้าของที่คือไม่รู้เลยถามสิบข้อรู้สองข้อ บางทีผมก็ต้องไปช่วยหาข้อมูลแล้วอย่างเงี้ยคนซื้อสมมตินะเขาไปหาป้าโดยตรงสมมตินะอุปโลกเป็นป้าเขาถามอะไรป้าไม่รู้แล้วใครเขาจะเชื่อใจป้า อ่าเขาก็กลัวดิคนซื้อเขาก็กลัวเพราะฉะนั้นเขาก็ไม่เอานะถึงคนมีเงินบางทีไม่ได้เป็นคนโง่นะบอกไว้ก่อนนะคนมีเงินบางทีฉลาดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าป้าให้ข้อมูลเขาไม่ชัดเขาก็ไม่เอาเขาก็ลังเลเขาก็ไปดูที่อื่นแล้วบางครั้งถึงแม้เขาจะเอาด้วยความลังเลหรือช่องโหว่ที่เขาเจอเขาก็ต่อรองราคาราคาป้าเพียบ เพียบเลยนะเพราะฉะนั้นป้าก็ต้องมีข้อมูลก่อนจะขายอ่ะต้องรู้เขารู้เรารู้เขารู้เราลบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งต้องรู้ข้อมูลว่าที่เราเป็นยังไงบ้างในขอบเขตที่เราจะเป็นต้องรู้แน่นอนไม่ใช่อาชีพป้าป้าไม่เคยขายมาก่อนอาจจะเป็นแปลงแรกของป้าขายเพราะใจอ่าใช้หนี้มันมีความจำเป็นแต่ก็ต้องรู้ข้อมูลแล้วบางครั้งนะไปเจอนายหน้าอีกนายหน้าดันรู้มากกว่าป้าอีกคือป้าไม่รู้อะไรเลยนายหน้าถามแต่นายหน้าเนี่ยเขาได้ช่องแล้วบางทีเขาเป็นคนที่มีความรู้มีคนที่เหลี่ยมพอสมควรทำร้านจิวเวลรี่เพชรมาก่อนเหลี่ยมเยอะเหลี่ยมรอบตัวเขาก็ได้ช่องแล้วนะได้ช่องป้าไม่รู้อะไรเลยเขาก็ไปหาข้อมูลเสร็จแล้วปุ๊บเขาก็ไปหาคนซื้อแล้วคนซื้อเนี่ยมาคุยกับนายหน้านายหน้าเขาไปหาข้อมูลมาหมดแล้วเพราะป้าไม่รู้เขาถามนายหน้าอาจจะรู้บ้างไม่รู้บ้างรู้จริงรู้ปลอมไม่รู้แต่รู้มากกว่าป้าเขาตอบได้คล่องกว่าป้าคนถามคนซื้อถามอะไรเขาตอบได้อ่าความเชื่อใจเกิดป้าขายก็สิบบาทเขาไปขายไปสิบห้าบาทสบายเลยได้ทั้งได้ค่าเทิร์นได้ทั้งค่าบวกได้ทั้งค่านายหน้าเห็นไหมแค่นี้เองป้าก็จบแล้วนะเพราะฉะนั้นผมก็เลยจะบอกว่าเจ้าของที่ส่วนใหญ่จะต้องหาข้อมูลหาไม่ยากหรอกเป็นของของเราเราต้องรู้อยู่ที่ความพยายามแน่นอนละอายุเยอะมันก็ส่วนหนึ่งแต่ลูกหลานต้องเข้ามาช่วยเข้ามาช่วยให้มันจะได้ขายได้ง่ายๆนะส่วนเราคงราคาเนี่ยเอาที่เราสบายใจก่อนขายตั้งราคาขายชาตินี้ <laughs> อย่าไปตั้งขายชาติหน้าทำไมผมต้องพูดดูแรงๆอย่างนั้นบางคนเนี่ยคือนอกจากไม่รู้อะไรแล้วนะไม่เป็นไรแต่ป้าตั้งราคาแบบโอ้โหชาวบ้านชาวช่องแถวนั้นก็ขายกันไร่ละสมมตินะหนึ่งแสนป้าไปขายไร่ละหนึ่งล้านป้ามีสิบไร่ล่อไปสิบล้านแล้วใครเขาจะมาซื้อข้อมูลป้าไม่แน่นปึกแล้วบางทีนะโอ้โหอย่างรกเลยอย่างเงี้ยมันก็ไม่ดึงคนซื้อเข้ามาจะขายที่มันต้องให้ดูให้โล่งให้โปร่งให้สะอาดตาเพราะฉะนั้นเรื่องนั้นผมยังไม่อธิบายเพิ่มเอาแค่เรื่องพื้นฐานก่อนว่าต้องรู้จักที่ตัวเองต้องมีข้อมูลในที่ตัวเองแล้วค่อยหาแล้วหาเองนะหาเองอย่าไปให้นายหน้าช่วยหาพอนายหน้าช่วยช่วยหาข้อมูลเนี่ยป้าเสียค่าโง่แล้วป้าเสียค่าค่าวิชาแล้วเพราะฉะนั้นพยายามหาคนในครอบครัวช่วยกันได้ผมทวนใหม่นะครับต้องรู้ให้ได้ว่าโฉนดเป็นอะไรได้มาจากวิธีไหนมรดกซื้อมาซื้อมากี่ปีนะแล้วก็ขอบเขตข้างหน้าอยู่ตรงไหนสมมติเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยต้องรู้ให้ได้ว่าข้างหน้าอยู่ตรงไหนสี่มุมเนี่ยมันอยู่ตรงไหนอ่าทั้งสี่ด้านเลยมันอยู่ตรงไหนต้องรู้ให้ได้นะข้างหลังติดใครอะไรยังไงนะบางทีเพื่อนบ้านก็มีผลบางทีคนซื้อเนี่ยเขาก็ระแวงว่าซื้อแล้วล้อมรั้วจะไปล้ำเพื่อนบ้านป้าก็ต้องตอบให้ชัดอ่าถ้าไม่ชัดก็ต้องหาข้อมูลจากเพื่อนบ้านมาช่วยกันตกลงกันไม่ได้หาข้อมูลไม่ได้ก็จ้างรางวัดมาอีกเรื่องนึงให้รางวัดเข้ามาสอบเขตอีกเรื่องนึงนะต้องมีข้อมูลย้อนหลังไปว่าน้ำท่วมไหมอย่าพูดแต่เรื่องที่ดีทั้งหมดพูดที่เรื่องที่ดีทั้งหมดเนี่ยสมัยนี้คนก็ไม่ซื้อกันหรอกอะไรดีหมดถามสิบข้อดีหมดนั่นแหละคุณอยากขายคุณยัดเยียดขายประโยชน์มันเกิดกับคุณไม่ได้เกิดกับผู้ซื้อนะครับเพราะฉะนั้นอะไรไม่ดีก็บอกไม่ดีไปเอาตรงๆน้ำท่วมก็บอกน้ำท่วมน้ำไม่ท่วมก็บอกน้ำไม่ท่วมเผาไร่เผานาก็บอกเผาไร่เผานานะเอาแค่นี้มันก็จะทำให้ขายได้อ่ะโอเคฝากข้อมูลความรู้ดีๆจากผมบอยเศรษฐีนาคราชปากอาจจะไม่ดีนิดนึงแต่ข้อมูลก็ให้ตรงๆอ่ะลองดูใครชอบคลิปนี้ฝากพิมพ์ชอบด้วยขอบคุณครับจะมีใครเกลียดผมไหมเนี่ยพูดตรงเกินไป